อีกหนึ่งคดีใหญ่นะครับคดีของแบงค์เลสเตอร์วันนี้จะมีพิธีฌาปนกิจแล้วนะครับแต่ว่าผู้ต้องหาเอายกตัวอย่างคนแรกก็คือเอ็มเอกชาตินะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยคุณผู้ชมให้ปล่อยตัวชั่วคราววงเงินเนี่ย
ค่ะ
200,000 บาทแล้วก็ให้ติดกำไล EM ด้วยนะครับ
ค่ะ
โดยศาลอุทธรณ์ภาค 2 มีคำสั่งต่อกรณีที่นายเอกชาติหรือว่านายเอ็มผู้ต้องหาข้อหากระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจากกรณีการเสียชีวิตของแบงค์เลสเตอร์นะครับ ได้มีการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับโดยมีคำสั่งพิเคราะห์และข้อหาที่ผู้ต้องหาถูกกล่าวหาว่าการกระทำเป็นการกระทำโดยประมาทไม่ใช่ความผิดอุกฉกรรจ์ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวและให้การรับสารภาพแม้พนักงานสอบสวนจะคัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวแต่ผู้ต้องหามีภูมิลำเนาที่อยู่เป็นหลักแหล่งอีกทั้งผู้ต้องหาก็คือเอ็มเอกชาติเนี่ยคุณผู้ชม ได้บรรเทาความเสียหายแก่ยายของผู้เสียชีวิตในเบื้องต้นชำระปิดหนี้ให้ยายผู้เสียชีวิตเป็นเงิน 288,397 บาทและอยู่ระหว่างเจรจาชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ฝ่ายของผู้ตายอีกเชื่อว่าผู้ต้องหาไม่หลบหนีจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาชั่วคราวในระหว่างสอบสวนตีราคาประกัน 200,000 บาทและก็ให้ติดกำไล EM กับผู้ต้องหาด้วยอันนี้ในส่วนของกรณี
ค่ะ
เอ็มเอกชาตินะครับ
ค่ะอ้าวส่วนเบิร์ตวันว่างๆวันนี้ไม่ว่างนะเจ้าหน้าที่คุมตัวฝากขังแล้วนะเบิร์ตนะเบิร์ตบอกเดี๋ยวจะบวชให้แบงค์เลสเตอร์ด้วยแล้วก็ยอมรับทำคลิปล่วงละเมิดแบงค์เขาจริงนะคะแต่อ้างว่าเป็นเพียงการล้อเล่นผมไม่ได้มีรายได้จากคลิปที่ว่านี้ช่วง
ครับ ครับ ครับ
9:30 นที่ผ่านมาตำรวจไซเบอร์ค่ะคุมตัวนายธีรวัฒน์ศรีรองอายุ 36 ปีหรือเบิร์ตวันว่างๆผู้ต้องหาคดีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นลักษณะลามกข้อมูลอันประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้จากห้องควบคุมตัวสน.ทุ่ง2ห้องขึ้นรถกระบะนะคะจะเอาตัวไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาท้ายคำร้องของพนักงานสอบสวนแน่นอนค่ะคัดค้านการประกันตัวนะคะเพราะเกรงจะหลบหนีและไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ครับ
ทีนี้ระหว่างคุมตัวเบิร์ตวันว่างๆมาเนี่ยนักข่าวก็รุมสัมภาษณ์เลยนะคะพอถามบอกว่าถ้าได้ประกันตัวนะจะไปงานศพจะบวชให้แบงค์เลสเตอร์ไหมเนี่ยเจ้าตัวตอบว่าบวชให้แน่นอนแต่ประเด็นคือจะได้ประกันทันหรือเปล่าก่อน
ครับ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมคะอ้าวแล้วจะได้ไหมด้วย
ครับ
นะพอถามเรื่องที่ตัวเขาถูกทำร้ายร่างกายเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาก่อนถูกจับ 1 วันและตำรวจตั้งใจจะเอาผิดกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเจ้าตัวบอกไม่ทราบรายละเอียดในสีหน้าเคร่งเครียดเลยหน้าซีดๆนะคะวันนี้แล้วประเด็นสำคัญพอถามว่าแล้วโกงค่าตัวแบงค์เลสเตอร์ไหมเบิร์ตวันว่างๆบอกว่าให้ไปหาหลักฐานมาอ่ะก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ
ครับ ครับ ไม่ได้ปฏิเสธ
ไม่ได้ยอมรับ
เพราะบางกระแสข่าวเนี่ยเขาบอกว่าค่าตัวเนี่ยเป็นหลักหมื่นแต่ว่าเอามาให้น้องเขาหลักพันเอง
ไปหาหลักฐานมาค่ะ
ครับ
ส่วนที่มีคนแฉถึงคลิปที่ให้พ่อบ้านคลองเตยล่วงละเมิดทางเพศแบงค์เลสเตอร์
ครับ
และไปปรากฏคลิปในกลุ่มไลน์เนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ปล่อยคลิปนะ เนี่ย
ก็ไม่ได้ปฏิเสธอีกนะ
แต่ก็ยอมรับไม่ได้ปฏิเสธว่าถ่ายถูกไหมแต่อ้างว่าที่ถ่ายเนี่ยถ่ายกันเล่นๆแล้วไม่มีรายได้อะไรจากคลิปที่ว่านี้
ครับ ครับ
สุดท้ายนักข่าวถามย้ำว่าแล้วถ้าได้ประกันออกมาจะยังทำแบบเดิมไหมล่ะไอสิ่งที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าคอนเทนต์ขยะแบบนี้
ครับ
เบิร์ตวันว่างๆยืนยันจะไม่กลับไปทำแบบนั้นอีกแน่นอนค่ะ
เรายังยืนยันใช่ไหมคะว่าเราจะบวชให้กับคุณแบงค์อะค่ะ
ครับยืนยันครับ
ตอนนี้งานเผาแล้วพี่อยากพูดอะไรถึงคุณแบงค์บ้างไหมคะ ขอโทษไหมคะคุณพี่
ก็ต้องขอโทษอยู่แล้วครับพี่เพราะเราผิดครับ
พี่ตอนนี้ผมถามหน่อยมันมีคนออกมาแฉเรื่องว่าเราไปโกงค่าตัวให้ค่าตัวไม่ครบทั้งน้องแบงค์เอยหรือคนอื่นเอยอย่างเงี้ยเรา อยากจะอธิบายเลยครับ
หาหลักฐานมาครับ ไม่ครับ
หลังจากนี้ถ้าได้ประกันหรืออนาคตการทำงานต่อไป
ถ้าได้ประกันตัวนี้เราจะยังไง
อยากฝากบอกกับศาลหรืออะไรขอประกันตัวไหมครับสุดท้าย
บวชให้น้องอย่างเดียวครับ
อ้าวเข็ดไหม
ครับ
จะบวชไหมยังไงนักข่าวก็ถาม
ไม่ทำคลิปแล้วแต่ไอคลิปที่ทำไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับล่าสุดเองเนี่ยทางผบตร
ค่ะ
บอกว่ายังไงไปตรวจสอบคลิปแต่ละคลิปเนี่ย10 กว่าคลิปว่าไอคลิปเหล่านั้นอ่ะมันเข้าข่ายค้ามนุษย์หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเข้าข่ายค้ามนุษย์นี่โดนหนักกว่าเดิมอีกนะครับคุณผู้ชมครับยาวเลย
ยา วเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังตรวจสอบพยานหลักฐานต่างๆอยู่นะคะส่วนประเด็นว่าแล้ววันนี้คือพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาคัดค้านการประกันตัวแต่ว่าทางครอบครัวของผู้ต้องหามีสิทธิ์จะยื่นได้เนี่ยแต่จนถึงตอนนี้ค่ะ
ครับ ครับ
เบิร์ตวันว่างๆเนี่ยด้านหน้าว่างเปล่าเลยนะไม่มีญาติไม่มีเพื่อนมาเยี่ยมเลยยังไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วจะมีการยื่นประกันตัวหรือไม่อย่างไร
อ้าวก็กลายเป็นเบิร์ดวันไม่ว่างแล้ว
ยังไม่เห็นคนมาเยี่ยม ไม่ว่างไปแล้ว
วันไม่ว่างเพราะว่างานเข้านะฮะคุณผู้ชมครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้จะมีพิธีฌาปนกิจแบงค์เลสเตอร์คนหนึ่งก็คือคุณแม่คุณผู้ชมครับวันนี้คุณแม่เขียนข้อความเล่าถึงประวัติของเบิร์ดขอไปเล่าถึงประวัติของแบงค์นะฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ
วัดอยู่ดีบำรุงธรรม
ค่ะ
อยู่ที่หรือว่าหลายๆคนเรียกวัดอเงินนะผมก็เรียกวัดอเงินนะฮะคุณผู้ชมอยู่ที่สายไหมมีครอบครัวและญาติของแบงค์เลสเตอร์นะครับ
วัดเอาเงินค่ะ
นี่ฮะจัดเตรียมงานและก็บรรเลงดนตรีด้วยวงปี่พาทย์อย่างต่อเนื่อง คุณแม่ของแบงค์ชื่อคุณแม่วนิดานะครับเขียนประวัติของลูกชายเขียนไปนี่คุณแม่ร้องไห้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
สะอึกสะอื้นเป็นระยะระยะนะ คุณแม่เขียนประวัติแบบนี้ครับ บอกแบงค์เกิดวันที่13พฤษภาคม 2540 พ่อชื่อประเสริฐแม่ชื่อวนิดา แบงค์เข้าเรียนที่โรงเรียนวัดเกาะสุวรรณารามจากป.1 ถึงป.6 ได้ออกมาขายพวงมาลัยและดอกกุหลาบเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว พอโตเป็นหนุ่มก็เข้าวงการแรปเปอร์ขายพวงมาลัยนี่ฮะมีจุดเด่นก็คือลีลาการโยกคอจุดเด่นนี่แหละทำให้คนชอบและก็กลายเป็นไอดอลของบรรดาผู้ที่นิยมชมชอบในตัวน้องจากนั้น น้องเข้าสู่วงการมายาเป็นเน็ตไอดอลมีความสามารถในการร้องและก็เต้นแรปจนมีแมวมองติดต่อให้ร่วมงานรีวิวสินค้ามากมายน้องแบงค์ได้เงินมาจุนเจือครอบครัวเลี้ยงครอบครัวเป็นอย่างดีถึงน้องแบงค์จะเป็นเด็กพิเศษแต่น้องก็มีความกตัญญูรักคุณยายมากความดีที่น้องทำมันยิ่งใหญ่เกินกว่าเด็กอายุเท่านี้จะกระทำได้จากใจของแม่และยายนี่เป็นข้อความที่คุณแม่เขียนนี่ฮะคุณผู้ชม เล่าเรื่องราวของแบงค์เลสเตอร์นะครับ หนึ่งในญาติของแบงค์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกให้สังคมเลิกดราม่าเรื่องที่คุณแม่ไม่ได้เลี้ยงดูแลแบงค์ก็คือมันเกิดดราม่ากันเกิดขึ้นแหละครับคุณผู้ชมครับเพราะตอนแรกเนี่ยตามข่าวที่ออกมาก็คือจะมีแค่แบงค์กับยาย
ค่ะ
อยู่ดีคืนดีเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นแล้วกลายเป็นว่าเอามีคุณแม่โผล่มา
อืม ค่ะ
เขาก็หลายคนก็บอกเอ๊ะ ทำไมคุณแม่คือแบบถึงออกมา
มาตอนนี้
เคลื่อนไหวตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าอะไรยังไง
ก่อนหน้านี้ไปไหนเห็นแบงค์ใช้ชีวิตอยู่กับยายจนกระทั่งแบบต้องมาขายพวงมาลัยเลี้ยงยายตอนนั้นแม่ไปไหนอะไรเงี้ยทางญาติก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งมาดราม่าเลยนะเพราะว่าตอนนี้ดูสิสภาพจิตใจแม่ก็ย่ำแย่อยู่แล้วนะคะอ้าวส่วนพิธีฌาปนกิจนะคะจะเริ่มบ่าย
ถูก ครับ ครับ
3วันนี้นะคะก็มีคุณกันจอมพลังเป็นเจ้าภาพให้นี่นะคะเอาก็อีกด้านหนึ่งเราก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องแบงค์เลสเตอร์ด้วยนะคะวันที่มันจะทำใจยากที่สุดวันหนึ่งก็คือวันนี้แหละวันฌาปนกิจ
ครับ ครับ ใช่และขออย่างหนึ่งได้ไหมพวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ
นะ ค่ะ
อย่าทำคอนเทนต์ที่เอาคนมาทำร้ายเอาคนมาเราหัวเราะเราสะใจอ่ะแต่ว่ามันก็เป็นความหัวเราะสะใจที่ ในใจของคนที่ถูกกระทำอ่ะเขาเจ็บปวดนะฮะ
เขาไม่สนุกด้วยนะคะคือจะทำคลิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ขอให้เป็นคลิปที่สร้างสรรค์ดีกว่าแล้วจะสนุกกันแค่ไหนเนี่ยอย่าเลยเถิดจนถึงขั้นลืมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนอื่นเขาเหมือนกับที่น้องแบงค์เลสเตอร์เคยเจอมาเกือบจะตลอดทั้งชีวิตของเขา
ใช่ หลายคนบอก
ขอให้เป็นรายสุดท้ายค่ะ
ถูกหลายคนบอกไม่ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคุณกดไลค์กดแชร์คุณก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ สนับสนุนคอนเทนต์เหล่านี้แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้พวกเราเนี่ยมีส่วนได้นะคะคือเราไปเห็นไอ้พวกคอนเทนต์ขยะพวกนี้อย่าไปไลค์อย่าไปแชร์อย่าไปติดตาม
ใช่ โอ้บางคนเข้าไปคอมเมนต์ด้วยความสนุก
ใช่อย่าไปคอมเมนต์อย่าไปอย่างเงี้ยแล้วคอนเทนต์พวกนี้จะได้อยู่ไม่ได้
ครับ อืม
พออยู่ไม่ได้เขาก็ไม่ทำ
ครับ
นะคะเราช่วยกันหลายๆทางนะ
อ่า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ